อะไรอะไร
มาดินเทือนย่า โดยแหละไผจึง คือมุมแท้มือนี่ ฮะฮ้อนบ่ วิธีอาบน้ำได้
อะไร
วิธีบ่อาบน้ำยังอยู่ <laughs> เออ ยังอยู่บ่เจ้าน่ะยังบ่อาบน้ำบ่ ในปลาดุงเบิ่งก่อนคำอยากได้น่ะเฮ็ดอะไรพ่อน
โอ้ย โอ้ย
แบบชั้นบ่พ่อน
เดี๋ยวเล็บเด้อ
<laughs>
ไม่ได้
แบบชั้นบ่น่ะ ฟ้าส่งกะสิเฮียพ่อส่งบัดนี้กินได้ข้าวมื้อนี้น่ะ เอออยากไล่เกิดแบบนี้เนี่ยพ่อพาไปซื้อตลาดเด้อไปบ่ เอาตัวได้เกิดงามโลดบาดนี่ เอาอีกไหมเอาไหมไหมไหมเอาไหมไหม ปลาลุงยังไม่ได้เห็นแน่น่ะ เอางามเด้อใจซ่าเด้อ <laughs> สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องไงเนาะ บัดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงอ่ะพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยพี่น้องเนาะ อ่าอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ อยู่กับบ่าวเวียงอ่า มาฮอดเฮือนฮอดชานฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อนแห้งพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ไปถ่ายคลิปกับป๊อเตอพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่แบบ จนหายใจฝืดเนาะอ่ามันฮ้อน น้ำในตู้เย็นเฮือนน้องจ้อยน่ะเย็นน้ำจนบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะเย็นน้ำจนบ่ทัน ก็พอดีทางบ่าวเวียงเองถ่ายคลิปแล้วก็ออกมาเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีบอกทางอัน ลุงแก้วว่ามื้ออื่นบ่าวเวียงบ่ได้เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแจ้งไว้อ่าเพราะว่า มีเวียกมีงานเล็กน้อยพี่น้องเนาะ พอดีอัน สิพาแม่น้องวิตี้เพิ่นไปอัน ตลาดตะลีแน่มันก็สิสายมันก็เป็นยามที่ว่ายามร้อนเนาะพี่น้องขี่รถจักรไปตลาดนี่ก็ อ่ามันก็อันนั้นแล้วพี่น้องเนาะมันก็เพื่อไปเพื่อมาบัดระยะการเดินทางไปพุ่นมันก็ สามสี่สิบ กิโลมันก็ไกลเติบพี่น้องเนาะสามสิบปลายกิโล มันก็ไกลเติบมันได้พี่น้องอ่าระยะเวลาเขาขี่รถจักรเนาะพี่น้องเนาะตากแดดตากลมไป แล้วก็เลย จะบ่ได้เข้าไปอ่าทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยแจ้งให้ ฮู้นำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี อ่า มื้อนี้อยู่ทางบ้านทางเฮือนก็อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือว่าที่ถ่ายคลิปอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้อง พอดีมาฮอดเฮือนแล้วก็ทางแม่น้องวิตี้เพิ่น อ่า อันนั้นพี่น้องเนาะ เพิ่นสั่งตำ ตำหุบ่ ตามหูตามเพและสิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะเนาะจังไดก็ ยังอ่าคือเก่าเนาะเพียงเนาะเวียกงาน ในการดำเนินการอ่าทาง งานบุญเฮือนคือเกือนน้องของน้องไม้นี่ก็เบิ่งไปพี่น้อง อัปเดตไปเรื่อยๆจังไดก็ มาเบิ่งมาชมเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเดี๋ยว นี่เดี๋ยว กับหมอโจจันนั่นแหละบ่เวียงสิอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังอีกเทื่อนึงไปเบิ่งแม่น้องวิธีตามผู้พี่น้องเนาะ จิบน้อย จิบน้อยเอ้ย จิบน้อย บายดีปะลุงก่อน บายดีปะลุงก่อนใหญ่แล้วใหญ่แล้วหลานสาว <laughs> แทงตั้งแล้วบ่นี่บายดีก่อน บายดี บายดีก่อน แล้ว ยังบ่จัก นี่ ไล่ไล่อันจักเดือนนะเฮ้ยข้อยก็ลืมเลย
เอ้าเดือนสิงหา มันก็เดือนแปดเนาะ
บายดี บายดีอ่ะ ลูกงันเอื้อยบ่เวียงผู้อัน บ่เวียงพาเพิ่นไปนอนห้องหมอตอนนั้นนะพี่น้อง วิตี้มาบายดีอยู่ บายดีปะลุงอยู่ไปไป มาแม่มาแม่
เอาว่าลงนี่
เออเพิ่นสิบ่ได้กินนมปะลุงสิบ่ซื้อให้เฮ้ย มาก่อน มาแม่มาแม่ บ่ยอมมาอีก เนาะกิ๊บ นี่ได้พ่อไปขายพุ่มพวงนะได้ขายอยู่บ่ฮะ
โอ้ยขายวัดกามันเนี่ยแต่ดีได้หาทงหกทงพู
ปะมามายัดมาจับจูดกันบ่
ยืนท้องเงิน
หึมาจับจูดกันบ่นี่
ได้เดือนนี้
เออเด้อเออตาไปช่างตาตีแท้นี่ฮะ ตาตีแท้แก้มปุ้งแท้แก้มปุ้งแท้มาชกกันมาแอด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  ตีตีเอ้ย มาไหวดีปลาลุงก่อนนุ ไหวดีปลาลุงก่อนไหวไหว เฮ็ดในได้ท่าเต้นนะเฮ็ดในได้ เช็คของนี่แน่น่ะไว้ไว้ไว้ ฮึ บ่ไหวดี เออเพิ่นสิบ่ได้ไปขี่มักจะได้เลยนำ
หลานนู่น
เออไปให้ไปลาดนู่นำ ไว้ ไหวดีก่อนเห็นนะ โดยอ่ะวิตี้ได อ่ะ วิตี้วิตี้สิไปใช้ลูก ฮะบ่ไม่บ่ไม่ มาดินเทือนยา โดยแหละพระจึง คือมุมแท้มือนี่ ฮะฮ้อนบ่ วิตี้อาบน้ำได้ วิตี้บ่อาบน้ำยังอยู่ <laughs> เออ ยังอยู่บ่เจ้าน่ะยังมาอาบน้ำบ่ เฮ็ดหยังอะน่ะ ฮะ เฮ็ดหยังอะน่ะเฮ้ย
ทาง ทางบัตรอุปกรณ์บ่มีเลยกลับมา
มาพี่มาพี่มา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 เว่าน้ำปลาลุงก่อน ฮะ อยากได้เกิบงาม อยากได้เกิบงามบ่เฮ็ดในไดอยากได้เกิบงามพ่อนให้ปลาลุงเบิ่งก่อนไว้ มามาพ่อนให้ปลาลุงเบิ่งก่อน ไว้พ่อพาไปหลาดนูชื่อหลาดนูได้นี่ พ่อนก่อนจ้ะไม่จะไปบีบน้ำจะกล้องกัน อย่าเฮ็ดมาเบิ่งมามาพี่ มาพ่อนกันอยากได้เกิบงามเบิ่งเกิบเจ้าน่ะเบิ่งเกิบเจ้าขี้ได้นะเบิ่งฮะ โอ้ขี้ได้แท้นี่ โอ้เบิ่งหาก้อยเบิ่งหาแบบไรเกิบนะไม่บิวตี้เบิ่งก่อน ปออยากได้เกิบงามมีไพ่อ๋อมีไพ่อีกอันนี้ บิวตี้อยากได้แบบนี้บ่ ฮะ บอกปลาลุงก่อนจ้าบอกปลาลุงก่อนไว้ ไว้ใช่หมดไรได้
เยอะ เยอะ
พ่อนพ่อนให้ปลาลุงเบิ่งก่อนคำอยากได้นะเฮ็ดอะไรพ่อน
โอ้ย โอ้ย
แบบฉันบ่พ่อน
เยอะเด็บเด็บ
<laughs>
ไม่ได้
แบบฉันบ่นะ ป้าส่งกับจีเฮียพ่อส่งบัดนี้กินได้ข้าวมื้อนี้น่ะ
แต่เช้าบ่
เอออยากไล่เกิดแบบนี้เนี่ยพ่อพาไปซื้อตลาดเด้อ
ไม่ใช่เต้นนี้ทำแมวน่ะต้องเพลง
ไปบ่
พ่อหนูพูดแม่นะ
เอาเฮ็ดเฮ็ดเต้นเพลงเนี่ยได้แม่บอก
อยู่เต้นเพลงมันม่วนแม่มักเพลงแม่มักดูค่ะ
เพลงแม่มักว่ะแบบไรเพลงแม่มัก เต้นมึงอยู่ลืมแล้วบอกนะเฮ้ยบอกเพิ่นนะเฮ้ย
เต้นดู
เพลงหยัง
นั่งนั่งนะ
เพลงเฮ็ด แมวแมวแมวนะเฮ็ดมึงอยู่หาเพลงแมวแมวนะไว้ ไว้จับดีไว้
เพลงแมวแมว เออเออติ๊ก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 เด้อติ๊กติ๊กเด้อ
เอาตัวได้เกิดงามโลดบาดนี่ เอาอีกไหมเอาไหมไหมไหมเอาไหมไหม ปลาลุงยังไม่ได้เห็นแน่น่ะ
เอางามๆเอา
เอางามเด้อใจซ่าเด้อ
น้องไม่
ปอเตปอเตเนี่ยอยากได้เกิดงามมาดูบ่มาพังพังพอสิบอกนี่คำพอชื่อให้บ่นี่นั่น เห็นอะไรก่อนจะเอาคำพอชื่อเห็นอะไรจังเอา
เอา
หนูมือไหม
ไปมาเลย
ขอบใจพ่อเด้อ
เกิบเกิบแต่ชื่อมาบัดนี้จะแก้เด้อบัดนี้เด้อ ตัวจะดึงออกเด้อบัดนี้เด้อ เด้อ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะกินหน่อยเนาะ ปลา ปลาคือตาเปียกแท้หากระตื่นนอนบ่มันเจ็บตาบ่น เจ็บตาบ่ ให้ ให้อย่าขี่รถจักรน้ำมูบ่ตกอะฮะ บ่วิติ น้องกิบน้อยให้บ่วิติ หึ
มามา
อุ้มน้องบ่เจ้าสิอุ้มน้องบ่จะเฮ็ดน้องเด้อจังหน่อยน้องเจ็บเด้อ อย่าไปถึกตาน้องบ่ ฮะ ฮะถึก ถึกตาน้อง อุ้ย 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 ในเด้อบัดนี้ในเด้อนี่บ่ได้ถ่ายปลาดุงเบิ่งแต่เหิงได้กิบน้อยนี่
เลี้ยงให้จะเอาหยอกให้ป้อนเข่านะ ถามเราดูค่ะ
ไผพระป้อนข้าว
ป้อนเองได้เหรอ
ป้อนเองอันนี้ป้อนเองนะบ่ข้าว
อาบน้ำให้ละ
นี่ เป็นบัด กินข้าวเด้ยำยำบ่ อืมกินได้เบิด อ๋อมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีหมักแชลเลอร์ปลอดภัยบ่มื้อนี้ โดย อ่าเด้อ
ปลอดภัยจะได้มืออื่นพระมือมือบุญมือบักอะไร
อ๋อมื้อนี้ปลุกตูบไปชื่อบ่
มืออื่นพวกตู่ไปซื้อ
อ๋อคิดว่าผู้แทนมาแหละเพิ่นบ่นั้น
บ่อันมืออื่นน่าจะเป็นมืออื่นแหละอันเพิ่นสิมา มามื้อนี้มันก็บ่มีคนเด้ แต่ลำพังมือมันเองก็ยังบ่มีคนละ
ตำได้จังมื้อเด้อจะตำผูกนี่
สองมื้อ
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 มายังเด้อ
โอ้ย
ดิ้นน้ำกันเด้อดิ้นน้ำกันเด้อ ดิ้นน้ำกันเด้อ
ตำแพเบียง ตำแพเบียงล่าน้อย
เออจังหน่อยพอเอาเงินให้พอจังหน่อยพอเอาเงินให้ไปซื้อ
โอ้ยกินน้ำปั่นก็กินลายจอกก็ได้ไปซื้อซอยสาวเมนาน่ะป้าเมนาน่ะ
ได้ไปซื้ออัน น้ำปั่นน้ำป้ามีหน้ามาให้พ่อกินเด้อ บ่าจิตเด้อ
สามสี่จอกแล้วมื้อนี้
น้ำลุงจิตเด้อ เด้อไปซื้อมาให้พ่อเด้อ
สามสี่จอกก็ได้ไปซื้อสมามื้อนี้น่ะ
จังหน่อยย่างไปเอาเด้อ เด้อ
เออ
พ่อเบี้ยงบอกพ่อเบี้ยงบอกให้มาเอาน้ำปั่นสิเด้อเว้าเป็นบ่ทางพ่อเว้าน่ะเว้าเป็นบ่ว่าพ่อเบี้ยงบอกให้มาเอาน้ำปั่นเว้าเป็นบ่
เราไม่รู้
เว้าเป็นอยู่ เว้าได้ไดน่ะเอาเว้าจับดีเอาเว้าให้ป้าลุงเบิ่งอยู่
เราไม่รู้
พ่อเวียงบอกให้มาเอาน้ำปั่น เว้าก่อน พ่อเวียง
เอาเราเรา
พ่อพ่อเวียงบอกให้มาเอาน้ำปั่นเว้าก่อน
เอาเอาเอามาอา
<laughs>
อาพ่อเรา
ใครบอกว่าเอาเนาะวิวมัน
เดี๋ยวพ่อเวียงจะเอาเงินให้
เนี่ยพ่อผู้ให้
เดี๋ยวพ่อเวียงจะเอาเงินให้ได้ป้ามีนาเอ้ย
แต่หนู
<laughs> พ่ออยากพ่อเวียงอยากกินน้ำปั่นพ่อเวียงฮ้อนเว้าก่อน
แต่พ่อพ่อไหนละมามา ไหนละลูกหามา
เอาเอาเชฟเชฟเด้อสิดอก
หาแม่มา
เออไปยังเอาเบียร์ไปยังน่ะพ่อจะกินน้ำปั่น พ่อจะกินน้ำปั่นมาถามเอาเบียร์บ่ เอาเบียร์ไปยังฮ้อนแดดก็ฮ้อนนี่เมาได้เฮ้ย
ว่าหรอ
บ่เมาหรอก
อร่อย
อร่อย <laughs> โอ้ตะ อร่อยบ่กินเบียร์นะ
แฮ่
ฮะ
แฮ่
<laughs> ไปเอาไว้เอาน้ำปั่นน้ำป่ามีนาไป อยู่ใช้ป้ามีนาขายอยู่ใช้
นี่ท่านตาจ้อยเลย
เออ
จ้อยเลย
อยากกินน้ำปั่น มันติจักบ่นางวิตี้นี่
น้องวิกก็เมื่อไรนางวิกคน
ไอ้แม่ไปเอาไปแม่ ย่างไปเอาไปพอจะไปเห็นนี่ก่อนนะจับกล้องนี่ไปเอา บิวตี้ไปกับแม่เด้อไปเอาน้ำปั่นเด้อ
พาพาแม่ไปดูร้านไหนอ่ะ ออกนะเฮ้ยใหม่ อ่ะ
พาแม่ไปลูกไปกับแม่ไป
เบิ่งเงินก่อนได้ปะ พี่ได้ทางได้ร้านปั่นน่ะ
พี่พี่ทางนี้
อยากกินนมป้าออกไปทางพี่ปะ
ไปทางนี้
ออกไปทางหน้าพี่ อยากกินนมบ่สาน้ำปังมาให้พ่อหรอวะ น้ำปั่นมาให้พ่อหรอวะ ป้าป้าพูพู เอาของกลัวถามแม่นะกลัวอยู่ใช่น่ะโอ้โห กำลัง จ้า โอ้โห
เอ้าแม่นผู้ใดเลยนี่
อ้าว
มาแล้วบ่เพลงนะ
นี่แหละของเพิ่นแหละวะสวัสดีน่าเพิ่นมาให้ซื้อน้ำปั่นเด้
ชื่อน้ำปัน
ระดับ เอาเอาเอามาเผือกฮะ
เอาเพื่อ
เอาจอกซิปเด้อ ระดับไปอันอุดหนุน เต้เอาสิบสองก็เอารถ
แมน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 
ระดับไปอุดหนุนป้ามีหน้าแน่ว่ะโอ้ย
อุดหนุนใส่แน่อุดหนุนใส่ป้าแน่ อุดหนุนใส่ป้ามีหน้าแน่
บดจอกยำจอกอะไรมานี่น่ะ
อันนี้ได้
โอ้ย <laughs> จอกยำจอกแล้ว
โอ้ผมอุดหนุนป้ามีหน้าบัดนี้อุดหนุนนานาลุงเลยบัดนี้
<laughs> อุดหนุนลุง อุดหนุน มาแต่หึงเลย
หาก็กินนี่ยังบ่ทันถึงเมื่อยครับ
เออเพิ่นก็มาหากันมาฮอดแหละ หางมา
เฮ้ยเนาะ
ฮอดแน่ติ
ตำยังก็อยู่เฮือนนะ
ตำแพเบียง
กินแล้วเลย
บ่น่าเฮ็ดได้น้อยเดียวนึงเฮ็ดเจ็ดว่านึง โอ้ยงมงายงมงายอยู่ <laughs> เฮียนบ่เฮียนหรอกถ้าเป็นแล้วล่ะผู้เฒ่าเพิ่นบ่ให้อยู่ซื่อ
ทำเป็นแล้วอยู่อยู่ชื่อบ่ได้เนาะ
ๆบ่ได้บ่ได้เมื่อใกล้เราสองสามมื้อแล้วก็ยุกกี้ให้มาพี่เลยวะ บ่เมื่อใกล้แล้วเรายุกมาให้เฮ็ดอยู่พี่เลยแบบนี้เลยลูก เออไปเอาไปไปเอาไปไปเอาไปได้แม่ไปจ่ายไป
เออเอารถเอารถ
อืมไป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 เบิ่งดูไปเบิ่งดู โอ้ย เอาได้อันใด มีหยังเนี่ยเอารถ
ไม่เอาเอาตัวนี้นะมันเย็นเนี่ยตอน
เอาตัวเย็นไปลูก
ใครกว่าอยู่นะหันนี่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 
ผู้ใดอันเดียวกันอันเดียวกันเอาไป
ใครกว่าอยู่หันแน่นะบัด
จาก อันเท่าไรนะ
สามพัน บ่วงมันเบิดได้ดูเอาเอาเป็นหลอดนะลูกเนาะ
อือ
อยู่ใดได้บัดนี้บ่วงเบิด
โอ้ลูก
มันมีมามันบ่หลาย
ลูกเฮงยากอยู่
จับเล่นเลย
ผ่าน น้องให้ มื้อนั้นก็ไปไปซื้ออันบ่มีบ่วงก็บ่ยอมมา
นางแว่นตาโอ้ยบ่แม่นผู้ปกครองน้อยๆผู้
<laughs>
เธอตัวไหน นี่
อ่าแล้วแม่ลูก
อันนั้น
อ่ะ
ว่าแม่ให้
บ่ยอมง่ายๆเลยนี่กะ
ลูกเบิดอันลูกเขาให้มาดีใด
ป้า
ลูกของผู้ใหญ่เอาตัวสีนี่ปะนี่ปะ
อ่า อยากได้แว่นเลยเฮ็ดให้
อะไรก้อนของใจ
เฮ็ดให้เอื้อยอยากได้น้ำแล้วบัดนี้
สบายดีนะลูก
อ่ะสบายดีดูสบายดีดู
สบายดี
เอาเอาใส่กระถือว่าล่ะ เอาเราถือเฮ็ดบ่ถึกแล้ว
ขนาดบอยโจ้กยังมานี่อันตัวนี่นะนี่ท่อมันนี่ลูก เอาท่อไหม คือนั่นแท้นี่
เป็นไงมุม
ว้าว
บ่วาง
ว้าว
ขายดีอยู่นี่มันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อนเนาะ
ได้ยิน ได้ยินเสียงอืดอืดอืดได้เลย
เออ
เสียงดังกว่าหมู่เลยหมดทีมนี้วะ
<laughs> แล้วมาแก้เฮือนลูกมาแก้เฮือน
เครื่องบดนี่นะมันเสียงดัง
มันแห้งเนาะ
มันใหญ่บ่
แม่น
ใหญ่
เออ
แบบอันน้อยนะก็คักอยู่เนาะ
เอ
แล้วนี่ด้ามจังแห้ง
อ เนาะ โอ้ สุดยอด
หวาน
แต่ว่าลูกสาวลูกสาวคนกกเลยแม่ค่อยให้ชื่อน้ำเจ้าแซ่บแห้งคนละนะ
หวานนี่ เยอะ
ทีนี้มาซื้อจองนึงแต่แรกเนี่ยวันนี้วันน้องมันบ่อยากได้
ไปใช้ดิ
มือเฮือนยาแล้ว
อืม
เมื่อแล้ว
อืม
มาบ่ค่อยเฮิงดอกมาเฮือนแม่นะ
อืมอืม
เออ บ่ติดดอกเนาะ
บ่ติดเด้
ใหญ่เลยเด้
เอ้ยเนาะบ่าวเวียงเพิ่นมา
อืมคน มาแล้ว มาคนก็ยังบ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะมันบ่แม่นมื้อแท้พู้
มื่นพุ่นมื่นพุ่น
มีแต่โต๊ะตัง
อ่าเอาไปนี่แหละว่าซั่นอ่าแป๊บนึง
มื้ออื่นบ่ได้คนสิหลาย
อ่า
ฮ้อนมันฮ้อนได้พอได้ขายอยู่
มื้ออื่นตอนสิบแปดพันแม่นบ่ ตอน เอ
<laughs> ถอดถอดสิบแปด
อ ยังคักเนาะ
ถอดสิบแปดให้คักกว่านี่สิสิเที่ยวหาซื้ออยู่สิเที่ยวมาซื้ออยู่นี่แหละ
ยังคักพอคักอ่ะโอเค ทีเดียวมาซื้อตลอดเลยเนาะ
เลยเลยไปไปไปเด้อ
โอเคอ่ะขอบคุณขอบใจหลายๆขอบคุณขอบใจหลายๆ
เลยเลย
เอ
ไปไปย่างไปลูกไป
อ
ไปไปเมื่อไป ไป
ช่วยป้ากับลุงเนาะ
ไปไปเมื่อไปใช้เฮือนน่ะ คือกินหวานมันมือแท้โดะฮะ คือกินหวานเก่งมันมือแท้ ฮะ ชื่อหมกปุ้งอย่างเอ๊ะพอแล้ว บัดเงินแล้ว บัดเงินแล้ว ฮะเดี๋ยวบุญอยู่ไก่เอ้ยเที่ยวไปอยู่เรื่อยๆบัดมือบัดเว้น ป้าเมื่อเฮือนก่อนเถอะตกเฮียต่ำนะฮะบ่ได้ตกลงขี้ดินบ่ได้กินซ้ำ เอ้ย บุญเกิดอยู่ใกล้รถเที่ยวอยู่บนมือบนเว้นไปซั่น บุญกะที่หนึ่งกะสองมือผู้จังเลิก นี่แหละ
โอ้มายังอะนะ หนุ่มบ่น่ะ โดยสิดอก
อะไรเอาไปย่างบัดนี้
มาสมบูรณ์นะ
ส้ม ไหนค่าจ้างต้องซีมก่อนค่าจ้าง
<laughs> เบิ่งน้ำปั่นแซ่บบ่ ซื้อกองทรายมาว่าสิโบกกำแพงยังบ่มีเวลาพี่น้องกันเนาะบ่มีเงินบ่แม่นว่าบ่มีเวลาดอกเดี๋ยวมีเงินแล้วจังสิจ้างเพิ่นโบก
แต่แซ่บคือน้ำปั่น ให้ปลาเราคนเป็นคนเฮ็ด
<laughs> เออ เดี๋ยวได้เงินแล้วจังสิจ้างเพิ่นโบกกำแพง
ปานว่าเจ้าเป็นคนเฮ็ดแท้ว่าเราหาเวลา
ข้อยก็ลืม ลืมโต
เขาไม่เงินไหนที่เชื่ออยู่
อะไร
กลับเข้ามาต่อพี่น้องเอ้ยเนาะฮ้อนเข้ามาอยู่ในเฮือนพอได้เปิดพัดลมใส่ ซื้อน้ำปั่นมากินแม่น้องบิตตี้ไปซื้อ บ่เวียงนั่งตอบ คอมเมนต์ นั่งตอบคอมเมนต์อยู่เพื่อน ฮ้อนแฮง ซื้อน้ำปั่นเย็นๆมากินพี่น้องเนาะ อ่า
พร้อมแบบวกไปวนมาหรือ
ตอบคอมเมนต์ยังไปให้ เอฟ ซี ขอบบุญขอบคุณเบิด สุขุสุคนน่ะพี่น้องทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ทุกการกดไลค์กดแชร์พี่น้องเลย อ่า เวลามื้อนี้กับวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มื้อยี่สิบเก้าเนี่ยคือว่าเฮา ได้ปลุกตูบแล้วเฮาเองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางบ้านของน้องไม้ สามสิบ มื้อวันที่สามสิบนี่แม่นมื้อบุญเนาะมื้อบุญแม่น้องไม้ นี่ก็ มื้อวันที่อัน ยี่สิบเก้านี่เฮาก็สิให้บ่จิตซื้อซื้อเนื้อหมูนำบ่จิตเนาะพี่น้องเนาะ ไปนี่ก็แจ้งให้ เอฟ ซี ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนหั้นแหละผู้เพิ่นเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะย้านว่าเฮาจะเตรียมงานบ่ทัน ก็ เฮาก็ขอบมกขอบใจทางลุงแก้วเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าถ้าบ่มีเพิ่นก็ถือว่าเติบหนึงหั้นแหละพี่น้องถ้าบ่มีเพิ่นนี่คือจักสิไปเพิ่งไผพี่น้องเนาะ บ่เวียงเองก็น่าน่าสิบ่มีบ่อนอ่า สิเพิ่งแหละเพราะว่าอาศัยลุงแก้วเนาะกับป้าพรผู้สิได้นั่งอยู่กองบุญผู้สิได้รับนะแขกคนมาผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาเนาะก็สิมีป้าพรกับลุงแก้วตามที่บ่เวียงได้คุยกับเพิ่นเนาะเพียงเนาะผู้สิได้นั่งอยู่ อ่า อวยพรให้ แขกคนมาหมู่มาทานเนาะเพียงเนาะ กะ การที่ทำบุญร่วมกันเนาะทุกคน กะ ถึงสิน้อยถึงสิหลายกะ ขอแค่ว่าเฮาได้เฮ็ดหั้นนะพี่น้องเฮาเฮ็ดเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อจะได้ให้อ่า แม่น้องใหม่ได้กินข้าวแจกเนาะเฮาก็ได้บุญอีกส่วนหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นออกทุนอ่าซื้อกองบุญเนาะเพียงเนาะก็ซื้อเครื่องกินเครื่องอยู่เนาะก็ รวมถึงอ่า แม่ๆ เอฟ ซี อ่าที่ว่าให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นก็ อ่า เข้ามาคอมเมนต์เนาะให้กำลังใจสาธุบุญไปร่วมร่วมกันเนี่ยเฮาก็ดีมกดีใจอยู่พี่น้องเนาะ มีแต่ว่า ผลสรุปผลออกมาเป็นแบบใดก็ เฮาก็ หวังว่างานเฮาก็จะออกมาดีแหละเพราะว่าเฮาก็ทำเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะทำด้วยใจเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็เฮ็ดบุญนำกันพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะอ่าคนที่เบิ่งในคลิปนี้ถ้าว่า อ่า ช่วยอ่ากดไลค์กดแชร์หรือว่าช่วยกำลังใจให้บ่าวเวียงบ่าวเวียงก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็พุ่นแหละพี่น้องถึงเวลาเนี่ยเฮาจัง สิอ่าอัปเดตไปเรื่อยๆในในในงานในช่วงในงานเฮาเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะวิทย์หลังจากที่ว่าวิทย์งานเฮาเฮ็ดบุญแล้วเฮาก็สิถ่ายงานปกติไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อการเฮ็ดบุญนี่มันเป็นงานใหญ่เนาะหลังจากถ้าวิทย์เฮ็ดบุญไปแล้วเฮาก็สิเริ่ม ไล่เคลียร์งานทาสีประตูประต่างบ้านน้องจ้อยในบ้านน้องดาวแน่เนาะพี่น้องเนาะเราก็จะได้เคลียร์งานตัวนั้นออกไปหรือว่าถ้าว่ามีหยังเพิ่มเติมก็จะได้แจ้งให้ เอฟ ซี ฮู้คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่า ถือว่าอยู่ทุกมื้อนี้อยู่ปัจจุบันนี้ก็ อยู่เพราะอ่า เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ให้กำลังใจหรือว่าคอยผลักดันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเวียงนี่ก็อาจคือสิ บ่มีมื้อนี้หั้นแหละพี่น้องเนาะคือสิบ่มีมื้อนี้แต่มื้อนี้มาแต่เว้นแน่ก็ได้นั่งเฮ็ดคลิปอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะมันร้อนพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนแฮงเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็ ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อบางทีก็ <laughs> ถ่ายเล็กน้อยเล็กหยังไปแล้วก็มันก็ ยันว่าการเว้าการจาเนาะมีช่วงหนึ่งที่ว่าแม่น้องวิตี้เพิ่นถือไปอั่นพาลูกเพิ่นไปซื้อขนมเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ ครอบครัวเราเองแล้วก็ฝากนำผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละที่คอยให้กำลังใจคอย อ่าคอยติคอยชมก็บ่ว่าหยังดอกพี่น้องเนาะก็ดีมุกดีใจแหละที่ว่าเพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยส่วนคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเนาะก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องอย่างใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ